ครับอายุถามเลยเดี๋ยวพี่ฟัง
เราไม่ต้องเจอกันบ้างก็ดีนะพูดถึงอะ
คนนี้เคยอยู่เมอร์แลนด์
ซึ่งไหนนะอ๋ออยู่เมอร์แลนด์มาก่อน
ใช่อยู่เฟฟอยู่เฟฟมาด้วยพี่
ถึงออกมาครับ
เออแก๊งแก๊งย้ายเล่นที่เล่นครับ
อ้าวเอางี้แก๊งใหญ่ๆมันก็เหลือน้อยอะดิ
ก็เหลือเราแก๊งเดียวพี่
โอเคเล่งจะตีกับใครอะหนวด
ย้ายทั้งแก๊งเลยครับ
อ๋อแต่เราเลือกที่จะอยู่ต่อใช่ไหม
แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะอยู่ต่อนะ
ผมผมมาคุยไว้ก่อน ตอนแรกอะผมอะผมก็จะย้ายเหมือนกันใจผมอะแต่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่เข้าใจแบบว่า
คือเราอยากยังอยากแบบถ้าสมมติว่าเจอที่ที่โอเค เราก็ยังอยากจะอยู่ตรงนี้ก่อนไปก่อน
จริงๆผมจะบอกว่าผมก็ยังไม่โอเคกับที่นี่ขนาดนั้นหรอก แต่ผมยังอยากเล่นอยู่อะเข้าใจปะแบบว่า feel แบบว่า ผมก็เจออะไรหลายๆอย่างมา ผมก็อยากไปเหมือนกันอะแต่แบบว่ายังอยากเล่นอยู่อะ feel ยังอยากเล่นอยู่ยังมีของอยู่ยังมีอะไรอยู่อะ
ขอได้ผ่านก่อนใช่ไหม
ของหมดไปเลยปะเนี่ย
เออ
อย่างเงี้ย
ยังอยากเล่นอยู่วันหนึ่งของหมดแล้วผมผมเลยผมมาคุยก่อนไงคุยก่อน แต่ว่า feel feel ขอดูก่อนได้ไหมอะแบบว่า
See you uncle bro.
See you bro.
See you see you.
เข้าเข้าใจ feel แบบว่า อยากมาลองดูก่อน อยากมาลองเล่นดูก่อน
See you man.
Yeah, see you man.
Did you have my
ไม่
number?
ไม่ได้แบบว่า แต่เหมือนกับว่าไปที่นู่นผมก็เหนื่อยอะเข้าใจปะไปเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งใหม่อะ
จับเป็นนะ
เข้าใจครับมันเป็น feel เหมือนไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่แล้วใช่ไหม
ซาเวียป่ะครับ
ไปเบอร์ลินครับ
อ๋อโอเค
ใช่
S two X
ขอขอคุยไว้ก่อนได้ไหมพี่ แบบว่าอยากคุยไว้ก่อน
ได้ได้ มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ พี่ก็ต้องดูเรา เราก็ต้องดูพี่อย่างนั้นปะ
ผมผมผมก็ยังโลเลอยู่อ่ะ feel แบบว่าผมรักแก๊งผมมากอ่ะเข้าใจใช่ปะแบบ feel แบบว่าผมรักแก๊งผมมาก ผมก็ถามว่าอยากไปเล่นไหมก็อยากเล่นอ่ะ เอาถ้าพูดก็คือผมก็รู้จักกัน โอ ซี แล้วอ่ะ อะไรแบบเนี้ย
อืม
Eight
อืมเข้าใจ
ใช่เลยผมมาดูก่อน
Eight
ผมอ่ะเคยอยากเข้าแก๊งพี่มานานแล้ว ก่อนหน้านี้ผมก็เคยมา test แก๊งพี่ก่อนที่จะไปอยู่เฟซอะ
Could you take me the
แต่ช่วงนั้นแก๊งพี่เต็ม
อ๋อ
ใช่
See ya.
เออ ก็มีความรักแก๊งตัวเองก็ดีแล้วแหละ ก็ลองคิดดูก่อนละกัน mood feel พี่ก็เหมือนเน้นเน้นความสัมพันธ์เหมือนกันนะตอนเนี้ย เหนียวแน่นพออะไรเงี้ย แต่ว่า
ใช่
เออ ไม่อยากให้เราแบบมาอยู่แล้วเหมือน เอ้ยสวัสดีติ๊บ
เดินเข้ามาอย่างนี้เลย
อยู่แล้วเหมือนกับวันหนึงอยากกลับแก๊งอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ไม่ไม่มีปัญหาหรอกเขาจะเข้ามาลองอยู่ หรือจะจะจะดูไปก่อนก็ได้ ก็ลองดู
ใช่ใช่เพราะว่าผมว่าจากพี่บอสมานานแล้วตั้งแต่ผมในประเทศแบบนี้ใหม่ๆแล้วไง
เซิร์ฟเวอร์จะทำการรีประเทศในอีกไม่ช้า
เออก็คิดว่าจะเข้ามาลองเล่นดู ยังมีอาวุธยังมีของอะไรเล่นอยู่ไงพี่ ตัวผมอะนะ
แล้วเราส่งเงินได้หรือเปล่า
ให้พี่มารีสัมภาษณ์ไปก่อน มาทำไมอ่ะ ตอนเนี้ย
เอ้าก็เราคุยแก๊งอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ให้มาตอนคุยแก๊งเหรอ
สนใจคนเพอร์เจอร์ครับแถวเนี้ยแอบแอบ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แก๊งก็ไม่ให้เข้าใช่ไหมครับตอนคุยแก๊งนี่ไงครับพอเข้าแก๊งก็ไม่รับเสียใจอ่ะ
เข้าไงเขาเข้าก็โดนดูไว้กระทืบ
แล้วพรุ่งนี้ตีกับใครครับเห็นประกาศอยู่
ไม่รู้ครับ แต่ลิมจะพักที่นี่แล้ว ลิมจะไปโฟกัสที่นู่นก่อนค่อยกลับมา เพราะว่าถ้ามีตีที่นี่แล้วแบบลิมต้องมาตีที่นี่ ไม่อยากให้น้องที่นู่นรู้สึกว่ามันเป็นแบบภาพเดิมๆที่ไม่มีหัวอยู่อะ
ดีแล้วครับ
จะไปโฟกัสที่นู่นก่อนครับ
ออกแก๊งแล้วมาอยู่กับติ๊บจะได้อยู่ที่นี่เวลาเข้ามาที่นี่จะไม่ต้องอยู่กับแก๊งไม่ต้องมีเรื่องต้องคุยแก๊งเออก็ดีนะ
ผมเพิ่ง
ไม่แต่ลิมก็ยังคงเหมือนสมาชิกแก๊งนั่นแหละก็คือยังแบบเออให้คำปรึกษาน้องๆอยู่
ต้อง sample นะพี่พี่ต้อง
อ๋อ
โอ้ยอยากจะมีใจเป็นมีอารมณ์เฉย
ป่ะเหลือห้านาที
ไปไหนครับ
ไปดีกว่า
ไปไหน
ตม
เดี๋ยวคอยเทศนี้ไม่โดนปรับสักหน่อยนี่ก็ลองออกดูว่าแจ้งใบอะออกเลยเดี๋ยวแจ้งใบก็ได้
แจ้งแจ้งเรื่องอะไรครับนี่
เอาเปิดดิสเลยครับเอาเลยเลยไปแจ้งใบ
โอ้ยขับรถอะไร โอเค
ขอโทษ
พี่พี่ผิดเองแหละ พี่ผิดที่แหละ
ประตูมาเบรกไม่ทันพี่ขอโทษ
สรุปเรายื่นใครไปยังเนี่ยวูฟ
ยื่นแล้วพี่ยื่นแล้วพี่น่าจะหกโมงพรุ่งนี้
โอเค
นักเลงอ่ะตีเขาไปทั่วเลยน่ากลัว
อะไร
หลังนี้ไปนู่นเหรอครับ
ใช่ครับไปนู่นแล้วครับ ต้องไป
เสียใจน้ำตาไหลอ่ะ
เสียใจอะไร
แต่ไม่ได้ติ๊บอยู่คนเดียวได้อยู่ได้อยู่ได้ไม่เป็นไรหรอกตีสอง
ติ๊บหลับตา
อยู่ได้
อยู่ได้เหรอ
แก๊งก็ไม่มีใครอยู่สักคนเลย
แก๊งไปไหนอ่ะ
แก๊ง
แก๊งไปไหนครับ
ไปออกกำลังกายนะครับแก๊งไม่มีใครอยู่เลย
เอาตีฟันออก
แต่อยู่ได้แต่อยู่ได้แต่อยู่ได้
พรุ่งนี้ไม่ค่อยมาใหม่เหรอครับ รีบเหรอ น่ารักอ่ะ
รีบอยู่ครับ ยังไม่ทันครับ มันใกล้แล้วครับก็เลยต้องรีบครับ
ใกล้แล้วเลยต้องรีบเหรอครับ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ เซิร์ฟเวอร์จะทำการรีประเทศในอีกไม่ช้า
ช่วงนี้ปัญหาที่นู่นมันเยอะมากเลยอะ
ขอให้ผู้เล่นออกจากเซิร์ฟเวอร์ก่อนจะทำการรีสตาร์ท
แบบเรมต้องคอยอยู่เคลียร์อะไรแบบเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
เช่น
ปัญหาแบบ หยุมหยิมอะครับ แบบไม่ถูกใจคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องเคลียร์
เราลองเปลี่ยนแนวไหมล่ะเราเคยด่าไหมคนในแก๊งอะ
ไม่ครับ
ลองเปลี่ยนแนวไหมเผื่อน้องในแก๊งเราชอบแนวด่า
ยังไงครับ
แบบตวาดเลย ด่ากาดอะ
มันจะไม่น่าเคารพเอานะครับนะ
ลองดูไหม เอามันต้องเปลี่ยนแนวก่อนครับ
โชคดีนะตีฟอยู่ให้ได้นะ
อยู่ไม่ได้จะตาย จะทิ้งจริงๆหรอ
ติ๊ฟก็ลองแบบโพสต์ทวิตอะหาเด็กเอ็นอะมาอยู่ด้วย
ไม่เอาติ๊บไม่ทำแบบนั้นหรอก
อ้าวเหรอ
ติ๊บอยู่คนเดียวดีกว่าติ๊บก็ยืนตรงนี้สองชั่วโมงอะ
สวัสดีค่ะ เซิร์ฟเวอร์จะทำการรีประเทศในอีกไม่ช้า
คนเดียว ไม่ไปไหน
ขอให้ผู้เล่นออกจากเซิร์ฟเวอร์ก่อนจะทำการรีสตาร์ท ขอบคุณค่ะ
ติ๊บจะนั่งจับเวลา อย่างน้อยเรียนคงจะเข้ามาแบบมั้ง แต่ถ้าไม่เข้ามาไม่เป็นไรติ๊บเข้าใจ
ไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับ
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ
วันนี้ไม่ได้จริงๆครับ
ติ๊บอยู่ได้
มีนัดกับน้องๆแล้ว
อยู่ได้ติ๊บอยู่ได้ สบายมาก
งั้นติ๊บก็เปลี่ยนมาพรุ่งนี้แทน
พรุ่งนี้ไม่ได้
เดี๋ยววันอื่นถ้าว่างก็มาอยู่ด้วยไง
ติ๊บอยู่ได้สบายมาก เข้าใจครับเราเล่นเราเล่น
แต่เหงาหน่อยนะ เหงาแหละเหงาแน่เรียกว่าเหงาแน่
นะครับ ก็หรอกมั้ง
ใช่แล้วก็มีสาวๆมาหา
ไม่มีครับติ๊บจะยืนอยู่เนี้ยวิ่งเล่นอยู่เนี้ยติ๊บว่าจะลองทำวิจัยเดินรอบเมืองดูจะครบสองชั่วโมงไหมเดี๋ยวติ๊บลองทำดีกว่า
เกือบสาม
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละพอดีเป๊ะ
เซิร์ฟเวอร์จะทำการรีประเทศในอีกไม่ช้า ขอให้ผู้เล่นออกจากเซิร์ฟเวอร์ก่อนจะทำการรีสตาร์ท ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมฟังเพลงนะ จากตรงนี้ที่เคยสวยงามอ่ะ
ฟังแล้วครับ
ฟังแล้วก็ฟังอีก
อ๋อฟัง ไม่เพลงฟังฟังเพลงอังกฤษครับ เพลงนั้นไม่ได้ฟังเลยละ
ทำไมทำไม
ไม่ฟังแล้วกัน สุดเดวีก็ถามมากลัวไหมสุดถ้าตายไปแล้วเป็นผีจะกลัวไหม
หืม
ก็ใน เอ็ม วี มันถามอ่ะ
ไม่กลัวมาหาด่าให้ด้วย
โอ้ กฎหมาย โอเคหลังนี้เจอกันครับ
ไม่เจอ
โอเคเจอกัน น่ารักที่สุด
เหงาเหงานะสู้ๆโอเคไหมสู้ๆถ้าแวบได้เดี๋ยวแวบมา เจอกัน
ตอมอนี่ได้ไหมเกฟ
สวัสดีค่ะ เซิร์ฟเวอร์จะทำการรีประเทศในอีกไม่ช้า
ออกแล้วว่า
ขอให้ผู้เล่นออก
คิดจะปล่อยมือฉันแล้ว ปลอบกันด้วย ไม่เอากอดสุดท้ายไม่เอาจูบลา ไม่ต้องการอะไร เอาเรามวย เออช่วงนี้ต้องฟอร์มไอจีก่อนนะครับ ยากเกินเธอต้องบอก เศร้าว่ะ มันเศร้าจังวะ เศร้าอ่ะ เมื่อไหร่จะหายเศร้าวะเมื่อไหร่จะหายเลิกคิดเรื่องภารกิจวะ แบบเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นอะยังไงก็เศร้าอยู่ดีวะ ใช่เขาบอกว่าใกล้แล้วเมื่อกี้ ทุกคนได้ยินเสียงเลมเบาเพราะว่าเลมอยากรู้หรือว่าอันนี้ก็คือกลางๆเพราะว่าเลมเห็นหลอดใน โอ บี เอส มันแบบ แค่ครึ่งหนึ่งเองอะ เบามากใช่ไหม อ่ะแบบนี้ดังขึ้นไหมอันนี้ดังขึ้นปะ ตอนนี้ดังไหมนะ มันเหมือนถ้าเราหลอกตัวเองว่าลบล้างได้ไหมมันมันลบล้างได้ละมั้งไม่รู้ว่าแต่เลมก็รู้สึกว่ามันต้องใช้เวลา
มนจับปงปง
มันมันแผ่ไปแล้วเว้ยเหมือนที่เลมเคยพูดอะว่าระหว่าง ถ้าเลือกได้ระหว่างคนแปลกหน้ากับแฟนเก่าต่อให้ยังรักอยู่อะการคุยกับคนแปลกหน้ามันง่ายกว่าเยอะเพราะว่าการคุยกับแฟนเก่ามันก็ทำให้นึกถึงเหตุผลที่เราเลิกกันครั้งที่ครั้งที่แล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้ดังขึ้นไหมดังขึ้นไหมทุกคน